เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ หลังนี้สวยๆเลยทีเดียว เป็นหลังมุมด้วยครับหลังริมสุดท้ายเลย เป็นส่วนตัวเงียบสงบกับพื้นที่กว้างๆมีที่เหลือไว้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ได้ ตรงจอดรถก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับสวยงามสะอาด ปูกระเบื้องเทปูนรอบบ้านภายในครับสภาพดีตกแต่งไว้อย่างดีใช้วัสดุอย่างดีเลยทีเดียวครับ พื้นที่ขนาดใหญ่กว้างขวาง รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับภายในมีสามห้องนอนสองห้องน้ำ โรงจอดรถจอดได้สองคันครับและมีหนึ่งห้องโถงครับห้องโถงกว้างๆมีโซนครัว พื้นที่เจ็ดสิบสามตารางวาพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านหนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตร หน้าต่างผ้าม่านมุ้งลวดครบพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สวยๆเลยนะครับตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี สนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีมาให้เลือกซื้อกันประจำ แปลงนี้อยู่ราชบุรีครับราชบุรีบ้านเดี่ยวเจดีย์หักครับราชบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของได้เลยครับ มีโปรโมชั่นมีของแถมด้วยนะครับจองวันนี้ฟรีค่าโอนแล้วก็แถมแอร์ให้ด้วยหนึ่งตัวเครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง ชุดโซฟารับแขกเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน การเดินทางก็สะดวกสบายครับใกล้โฮมโปรหนึ่งกิโลแมคโคร หนึ่งจุดห้า กิโล โรบินสันแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง มีพื้นที่รอบบ้านครับเทปูนไว้ให้รอบแล้ว ปลูกต้นไม้ปูหญ้าจัดสวนเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สนใจสายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ